นี่คือเรื่องราวและแนวคิดปรัชญาในการใช้ชีวิตของบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนแปลงโลกแม้ตัวตายนะคะ แต่ชื่อเขายังคงอยู่ชายผู้นี้ชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์นั่นเองค่ะ ในหนังสือที่ชื่อว่ากล้าคิดต่างอย่างสตีฟ จ็อบส์ได้เล่าว่าเมื่อตอนที่สตีฟ จ็อบส์มีอายุได้ 23 ปี เขามีความมั่งคั่งมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ 1 ปีให้หลังความมั่งคั่งของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นไปมากกว่า 10 ล้านดอลลาร์และเป็น100 ล้านดอลลาร์เมื่อเขามีอายุเพียง 25 ปี แต่สตีฟ จ็อบส์บอกว่านั่นไม่ใช่ความสำคัญของเขาเลย เพราะผมเนี่ยไม่เคยทำอะไรเพื่อเงิน การได้เป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในสุสานไม่สลักสำคัญอะไรสำหรับผมเลย แต่การที่ได้พูดกับตัวเองทุกวันทุกคืนบนเตียงว่าเราได้ทำสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว นี่สิสำคัญ การที่เราได้ทำสิ่งที่รักนะคะ มันเป็นความสุขอยู่แล้วในตัวของมันเอง ความสุขของเราคือหนทางไม่ใช่ปลายทาง การที่ได้ตื่นมาทำสิ่งที่รักในทุกๆวันเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลให้กับชีวิต สตีฟ จ็อบส์เนี่ยจึงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องบำรุงบำเรอตัวเองด้วยวัตถุมากมายนัก เพราะเขาเชื่อว่าการทำในสิ่งที่เขารักคือการให้ความสุข และเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เขาได้มอบให้กับตัวเขาเองค่ะ อย่าฝากความสุขไว้กับโลกภายนอกหรือจำนวนเงิน หรือวัตถุภายนอกกาย แต่จงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ในการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พิมพ์เตือนสติตัวเองหน่อยนะคะว่า ความสุขที่แท้ไม่ต้องหาจากภายนอก เพราะมันอยู่ภายในใจของฉันเอง